ปะทุอีกแล้วเมื่อคืนนี้ ภูเขาไฟไอซ์แลนด์พ่นลาวาพวยพุ่งยามวิกาลชาวบ้านต้องอพยพอีกครั้ง ภูเขาไฟในไอซ์แลนด์ปะทุซ้ำเป็นครั้งที่ 4 นับแต่เดือนธันวาคมปีที่แล้ว เมื่อช่วงค่ำวันเสาร์ที่ผ่านมา ปรากฏภาพลาวาสีส้มสว่างพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้ายามวิกาลจนล่าสุดตำรวจไอซ์แลนด์ต้องประกาศภาวะฉุกเฉินในพื้นที่ และหน่วยงานป้องกันพลเรือนจัดเฮลิคอปเตอร์ขึ้นบินสำรวจขอบเขตของการปะทุแล้ว ก่อนหน้านี้สำนักอุตุนิยมวิทยาไอซ์แลนด์ได้ประกาศเตือนการปะทุที่จะเกิดขึ้นบนคาบสมุทรเรเคียเนสมาล่วงหน้าแล้ว ชาวบ้านนับ 4,000 ชีวิตในเมืองท่าประมงอย่างเมืองกรินดวิกต้องอพยพกันอีกครั้ง หลังเคยอพยพจากการปะทุเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา ซึ่งครั้งนั้นลาวาได้แผดเผาถึงพื้นดิน จนบ้านเรือนบางหลังได้รับความเสียหาย สำหรับรอยแยกที่เกิดการปะทุนั้นประมาณการว่ามีความยาวถึง 2.9 กิโลเมตรเลยทีเดียว ซึ่งถือว่าใกล้เคียงกับขนาดเดิมจากการปะทุครั้งที่แล้ว ทั้งนี้พิกัดปัจจุบันอยู่ทางตอนใต้ของกรุงเรเกียวิก เมืองหลวงของไอซ์แลนด์ โดยท่าอากาศยานนานาชาติเคฟลาวิกยังคงเปิดให้บริการเที่ยวบินทั้งขาเข้าและขาออกตามปกติ